ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวยๆ พ้อกับบ่าววุธครับ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีแก้ เฮาบ่ได้กรีดหลายมื้อ เฮามากรีดมื้อแรก มัน คันกรีดส่ำเก่านี่ มันคือน้ำยางบ่ออก กรีดส่ำเก่าคือกรีดหยัง กรีดปกติ ลักษณะนี้คันเฮา มันติดฝนหรือเฮาบ่ได้กรีดไปจัก 5-6 มื้อนี่ มันสิเป็นแบบว่าท่อน้ำยาง ท่อน้ำยางมันสิปรับตัวขยับเข้าไปข้างในอีก แล้วก็มันก็สิเสริมเปลือกออกมานี่ มันสินูนออกมา มันสิขยับท่อน้ำยางของเขาเข้าไปทางใน เพื่อสร้างหุ้มเนื้อเยื่อเขาไว้ ให้พี่น้องกรีดเข้าไปสิเลิกแหน่ ผู้ลางคนว่าบ่าววุธมันคือบ่ค่อยออก มีดแรกพักไป 2 มื้อ 3 มื้อ บางต้นมันสิเป็นแบบว่าท่อน้ำยางมันขยับเข้าไป หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเปลือกล็อก เปลือกล็อกคือการขยับท่อน้ำยางของเขาเข้าไปข้างในอีก ให้พี่น้องกรีดหนา แล้วก็กรีดเข้าไปเลิกอีกจักหน่อย แต่ว่าบ่ให้ถึงแกนปานใด มันสิอยู่ติดเยื่อเจริญเลย ท่อน้ำยางติดกันกับท่อน้ำเลี้ยงเลยครับ นี่คือวิธีแก้มันครับ มีหยังก็โทรมา โทรมา 0620486791 ครับ อยู่ในสวนยางคือเก่าครับ มื้อนี้มีหยังอยากได้หยังก็ทักมาหาบ่าววุธเด้อครับ ขอบคุณครับ